โอ้ย สองสามช่องามๆ จ้ะ เอาจ้ะ อ่อนมาก นี่จ้ะ ช่อนี้งามมาก นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดูนี่จ้ะ เอาไปจ้ะ อย่างเงี้ย เอาไปจ้ะ โอ้ โอ้ นี่จ้ะ นี่ข้างบนนี่ก็เอาจ้ะ เอา ปาดเอาอย่างนี้เลยจ้ะ โอ้ งาม นี่ช่อนี้เอาไงดีเนี่ย เก็บเป็นช่อให้ไม่ได้จ้ะ จะเอาเป็นช่อ ดันเป็นช่อ โอ้โห ดูนี่จ้ะ ป๊าด อ่อนๆ งามๆ จ้ะ โอ้โห ดูนี่จ้ะ งามๆ อ่อนๆ จ้ะ มีลายเลยจ้ะ นี่ มีให้เก็บ เก็บจ้ะ เก็บ เข้าป่าก็เจอจ้ะ อยู่บ้านก็ไม่เจอจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันชอบจ้ะ เห็ดอะ กินได้ไม่เบื่อจ้ะ เป็นยาลดหุ่น นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน นี่สองช่องงามๆ นี่จ้ะ ช่องงามๆ นี่อีก นี่ <laughs> ไม่เห็นดอกนี้จ้ะทุกคน ดูนี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ ดอกนี้ต้องขอแกะจ้ะ ขอแกะกาบ นี่จ้ะ ดู ดูเขาเกิด โอ้โห ดู ขอโทษขออภัยจ้ะ ขอแกะกาบ อื้อหือ โอ้ย ขอโทษจ้ะ แกะกาบละ งามๆ โอ้โห ดูนี่จ้ะทุกคน ดู อ่อนๆ มีสองดอก นี่อีกสองดอก โอ้โห ดูช่อนี้ ไม่รู้จะเอาช่อไหนก่อนเลย <laughs> โอ้ ไม่รู้จะเอาช่อไหนก่อนเลยจ้ะ นี่จ้ะ งามๆ ช่อนี้ งัด โอ้โห ไม่ได้จ้ะ โอ้โห ได้ช่อเดียวก่อน ช่อเดียวก่อน โอ้ ช่อนี้ไม่ได้จ้ะ ติดกาบ ติดกาบ ของเนี้ย นี่จ้า งามๆ โอ้ ทุกคน ดูช่อนี้ โอ้โห นี่จ้ะ อันนี้เหี่ยวแล้วจ้ะ นี่ เอาจ้ะ นี่จ้ะทุกคน นี่อีกช่อนึง นี่จ้ะ อ่อนๆ งามๆ เลยจ้ะ